สวัสดีค่ะ ชื่อโอนะคะ วันนี้โอก็มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ที่ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของไซนัสอักเสบ อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ นั่นก็คือนี่เลย อาหารเสริมบาลานซ์ Ucore ค่ะ ส่วนตัวโอเองอ่ะโออ่ะป่วยเป็นไซนัสอักเสบมาได้ประมาณ 2 ปีแล้ว เนื่องจากงานที่โอทำอ่ะต้องเจอกับฝุ่นควันมลภาวะอยู่ทุกๆวันเลย มันก็ทำให้อาการไซนัสอักเสบที่โอเป็นอ่ะเป็นหายหายคือรักษายังไงก็ไม่หายขาดสักทีนะคะ โอก็ต้องคอยไปหาคุณหมอ กินยาแก้แพ้ กินยาแก้อักเสบพ่นจมูกล้างจมูกเป็นอยู่เป็นประจำเลย ซึ่งโอคิดว่าโอว่าเสียเงินแล้วหมดเงินกับค่ายาแล้วก็ค่าหมอ ไปกับการรักษาไซนัสอักเสบเยอะมากเลย ก็เลยไปหาวิธีการรักษาไซนัสอักเสบด้วยตัวเองเนาะใน Google จนได้มาเจอบาลานซ์ Ucore ตัวนี้นั่นแหละค่ะ ส่วนตัวโอเองตอนนี้ทานได้ประมาณ 2 เดือนแล้วเนาะอาการไซนัสอักเสบของโออะก็คือตอนนี้ไม่มีอาการไซนัสอักเสบเลย และที่สำคัญตอนนี้ยังช่วยในเรื่องของอาการปวดประจำเดือนที่โอเป็นมา ทุกๆเดือนด้วยเนาะก็คือทานมา 2 เดือนแล้วก็เวลาเป็นประจำเดือนนี่ก็คือไม่มีอาการปวดประจำเดือนเลย ซึ่งรู้สึกว่ามันดีเนาะก็เลยอยากจะมาแนะนำแล้วมาบอกต่อเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีอาการป่วยเป็นไซนัสอักเสบ หรือแม้เป็นกระทั่งเป็นภูมิแพ้ปวดประจำเดือนก็ลองไปหาบาลานซ์ Ucore มาทานกันดูนะคะ ตัวเองใช้แล้วเห็นผลก็เลยอยากจะมาบอกต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ